True Beauty Episode 2 เริ่มครับ อิมจูกยอง หรือนางเอกของเรา เธอจะใช้โทรศัพท์สแกนหน้าสดของเธอไม่ผ่าน เธอจึงจำเป็นต้องแต่งหน้า เพื่อปลดล็อกโทรศัพท์ของเธอ การใช้ชีวิตแบบต้องทำสองหน้าเป็นสิ่งที่ยุ่งยาก แต่เธอก็ต้องทำไว้ก่อน นางเอกขอโทษอีซูโฮหรือว่าพี่หล่อของเราที่เธอไปล้มทับเขา พี่หล่อเขาทักว่าหนังสือการ์ตูนนั่นน่ะ เขาหยิบได้ก่อนนะ นางเอกจึงต้องให้หนังสือการ์ตูนกับพี่หล่อไป เธอกลัวว่าพี่หล่อจะจำเธอได้ เธอจึงรีบกลับ แต่เจ้าของร้านหนังสือการ์ตูนทำของมาให้เธอกิน เธอจึงกินเพื่อไม่ให้เสียน้ำใจ เธอมานั่งกิน พี่หล่อก็มานั่งข้างๆ เขาส่งหนังสือการ์ตูนให้นางเอกอ่านก่อน พี่หล่อจำตัวตนหน้าสดของนางเอกได้ แต่เขาจำตัวตนตอนที่เธอแต่งหน้าไม่ได้ นางเอกของเรารีบกินกินไปจะได้รีบกลับบ้าน และก็โทษน้องชายที่ทำให้เธอโชคไม่ดีเลยที่ไปเจอพี่หล่อเข้า น้องชายนางเอกบอกว่า ให้เธอน่ะยอมรับความจริงซะเถอะเลิกหลอกลวงประชาชนได้แล้ว นางจึงตอบไปว่า คนที่น้องชายคุยด้วยหน้าสดเธอน่ะ ก็เหมือนกับฉันนี่แหละ น้องเธอบอกไม่จริงซะหน่อย พี่หล่อมานั่งคิด เขาไม่นึกว่าจะเจอนางเอกหน้าสดที่ช่วยตอนดาดฟ้าที่ร้านการ์ตูนนี่แหละ เจ้าของร้านก็เข้ามาแซวว่าสนใจนางเอกเหรอ เขาก็ตอบว่าเปล่า
นางเอกให้พี่สาวไปส่งที่หน้าโรงเรียน พี่สาวแวะซื้อกาแฟ แต่ว่าพี่สาวเขาเจอครูนางเอกช่วยเด็กข้ามถนนด้วย ซึ่งพี่สาวนางเอกก็ซึ้งใจที่ครูของนางเอกเป็นคนมีน้ำใจเป็นอันมาก
นางเอกไปซื้อเครื่องสำอางที่ห้าง เจอกับกลุ่มของเซมี่ทำให้เธอนึกถึงเรื่องแย่ๆอีกแล้ว นางเอกรีบหนีออกมาจากร้าน กลัวว่ากลุ่มของเซมี่จะจำเธอได้
เธอรีบวิ่งออกมามากจนเกินไป จึงวิ่งไปตัดหน้ามอเตอร์ไซค์ของฮันซอจุน จนเธอล้มลง ต่อไปผมจะเรียกฮันซอจุนว่าพี่เข้มแทนนะครับ พี่เข้มถอดหมวกให้นางเอกถือ
ก่อนที่คู่อริจะตามมาทัน พี่เข้มจึงรีบวิ่งหนีจนทิ้งหมวกกันน็อกไว้กับนางเอก พี่เข้มวิ่งไปจนมุม คู่อริกำลังจะชกหน้าพี่เข้มเข้าให้แล้ว นางเอกรีบเปิดสัญญาณหวอ เหมือนว่าตำรวจจะมา พวกคู่อริเลยรีบหนีไป พี่เข้มเดินมาเจอนางเอก นางเอกตกใจล้มลง แต่พี่เข้มดึงตัวเธอไว้ไมาให้ล้ม นางเอกตกใจจึงรีบวิ่งหนี โดยเอาหมวกพี่เข้มติดมือมาด้วย อ้าว นางเอกร้ายนะเราเนี่ย
วันต่อมานางเอกมาที่ร้านหนังสือการ์ตูนอีกครั้ง เจ้าของร้านไปเข้าห้องน้ำจึงฝากนางเอกดูร้านให้ นางเอกก็ไปปีนดูหนังสือการ์ตูนที่เธอเคยอ่านตอนเด็ก มันยังมีสติกเกอร์ที่เธอซ่อนเอาไว้อยู่ เธอจึงจะเอากลับมาด้วย ในระหว่างนั้นพี่หล่อก็เดินเข้ามาในร้าน พี่หล่อบอกว่า เขาอะจำนางเอกได้นะ
นางเอกตกใจตกจากเก้าอี้ที่ปีน พี่หล่อก็เข้ามารับตัวเธอไว้อีกเช่นเคย
นางเอกก็ถามว่าจำเธอได้หรอ พี่หล่อก็บอกว่าจำได้ แต่จำได้ว่าเป็นคนที่ช่วยเธอเอาไว้บนดาดฟ้า นางเอกนึกว่าความลับแตก เธอเข้าใจว่าพี่หล่อนะจำเธอตอนหน้าสวยได้
นางเอกจึงขอร้องให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ โดยให้พี่หล่อเซ็นสัญญา แต่พี่หล่อไม่ยอมเซ็นให้ เธอเลยบอกว่า จะให้หนังสือการ์ตูนเล่มที่มีลายเซ็นนักเขียนให้เลยแหมเอาของมาล่อนะเนี่ย พี่หล่อจึงตกลง
พี่หล่อจึงตกลงและยอมทำตามใจนางเอก นางเอกจึงใช้ให้พี่หล่อซื้อของกินมาให้ นางเอกกินบะหมี่และพี่หล่อก็กินด้วย ทำให้รู้ว่าพี่หล่อน่ะชอบกินน้ำโสมแดงอันร้อนแรง
ระหว่างที่กินตับกันอยู่นั้น เอ้ยไม่ใช่ กินบะหมี่กันอยู่นั้น พี่หล่อก็บอกเขาว่า วันเนี้ยเป็นวันเกิดเขานางเอกก็สงสัยทำไมเขาจึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ นางเอกของเราจึงให้สติกเกอร์กับพี่หล่อและก็ Happy Birthday กับพี่หล่อก่อนกลับ พี่หล่อยิ้มและเอาสติกเกอร์ไปติดไปที่โคมไฟที่บ้าน เช้าวันต่อมานางเอกเดินทางไปที่โรงเรียน มีคนโรคจิตจะถ่ายกระโปรงเธอ
ยายสวยเข้ามาช่วยนางเอก แถมวิ่งไล่โจรจนจับตัวเอาไว้ได้ นางเอกชอบใจยายสวยเอามากๆเลย
ขณะที่เดินเข้าโรงเรียน พี่เข้มก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาโรงเรียน นางเอกถามเพื่อนว่า พี่เข้มเขาเป็นใครนะ่ะ เพื่อนจึงบอกว่า พี่หล่อกับพี่เข้มน่ะ เป็นเทพบุตรของโรงเรียนนี้เลยทีเดียวเชียวนะ สาวๆน่ะจะตามกรี๊ดสองคนนี้ตลอด แต่ก่อนพวกเขาก็เคยเป็นเพื่อนสนิทกันนะ แต่ขัดใจอะไรกันบางอย่าง
พี่เข้มมาเข้าเรียนก็จะมานั่งที่นั่งของนางเอก เพราะมันเป็นที่เก่าของเขา แต่แฟนของยายผมสั้นแลกที่นั่งให้แทน ทำให้พี่เข้มนั้นไม่พอใจนางเอกอยู่นิดนึง ตอนเที่ยงนางเอกของเราซื้อน้ำโสมแดงร้อนแรงของชอบของพระเอกให้ และเรียกตัวเขาไปที่ดาดฟ้า
พี่หลอก็เดินตามนางเอกไปบนดาดฟ้า นางเอกจะให้ถุงเสื้อที่เอาไปซัก และก็หนังสือการ์ตูนที่มีลายเซ็นนักเขียนให้ พระเอกของเราหัวเสียและก็บอกว่าเลิกยุ่งกับเขาเถอะ เขาเอาถุงเสื้อไป นางเอกจึงงงๆที่พระเอกหัวเสียนั้นก็แสดงว่าเขาจำนางเอกตอนหน้าสดไม่ได้นะสิ นางเอกจึงรีบวิ่งตามพระเอกเพื่อเอาถุงเสื้อคืนก่อนที่ความจะแตก ตอนแรกพระเอกก็จะไม่คืนให้ เธอจึงบอกไปว่าในถุงน่ะมีผ้าอนามัย พระเอกจึงยอมคืนให้
จากเหตุการณ์นี้ทำให้พระเอกหัวเสียเอามากๆ จนทำให้นางเอกซึมถึงกับต้องหลบหน้าพระเอกเลยทีเดียว
เมื่อกลับบ้านมานางเอกก็ต้องงงใจเป็นอย่างมากที่พระเอกน่ะจำเธอไม่ได้ จากนั้นพระเอกก็โทรหานางเอก เธอตกใจมาก ทำไมพระเอกถึงมีเบอร์โทร เขาบอกว่าเอามาจากเจ้าของร้านหนังสือการ์ตูนน่ะ พระเอกทวงให้นางเอกเอาของมาให้ ซึ่งตอนนี้นางเอกก็งงใหญ่เลยว่า ของที่ว่าจะเอาให้พระเอกน่ะคืออะไรกันแน่ เสื้อหรือว่าหนังสือการ์ตูนกันนะ เธอจึงแต่งหน้าครึ่ง อีกครึ่งไม่แต่งหน้า เอาซะอย่างนั้นไปหาพระเอก และใส่หมวกกันน็อกไปด้วย นางเอกปั่นจักรยานออกไปหาพระเอก และไปนั่งโต๊ะที่พระเอกนั่ง ทั้งที่ยังใส่หมวกกันน็อก คนก็เลยมองกันใหญ่ พระเอกจึงบอกว่าเอาของมาให้สักทีสิ หนังสือการ์ตูนไง นางเอกก็จึงเข้าใจได้ว่าพระเอกยังจำเธอได้แค่ตอนหน้าสดเท่านั้น เธอจึงไปล้างหน้าที่ห้องน้ำ และก็เอาหน้าสดมาหาพระเอก พวกเขานั่งคุยกันเสร็จแล้วจึงกลับบ้าน นางเอกกลับมาบ้านเธอเหนื่อยมากที่ต้องสลับหน้าไปหน้ามา แต่นั่นเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อรักษาความลับของเธอ วิชาพละศึกษาทำให้พี่เข้มจำนางเอกได้ว่า เธอคือคนที่เอาหมวกกันน็อกไป นางเอกก็บอกไปว่าเดี๋ยวจะเอามาคืนให้ นางเอกล้มลง พระเอกเดินมาแทนที่เขาจะช่วยเอานางเอกขึ้น เขาก็เดินข้ามตัวนางเอกซะงั้น พอกลับมาที่ห้องเรียน แฟนของยายผมสั้น จัดห้องเซอร์ไพรส์ยายผมสั้น ยายผมสั้นและแฟนก็กอดกัน เขาทั้งคู่ดูมีความสุขกันมาก ทั้งคู่กำลังฟินกันเลยทีเดียว แฟนของยายผมสั้นให้เพื่อนจะเอาเค้กโยนใส่หน้ายายผมสั้น แต่ว่ากลับไปโดนหน้านางเอกแบบเต็มๆ เพื่อนเพื่อนจึงมารุมช่วยนางเอกแล้วก็ขอโทษขอโพยกันยกใหญ่ นางเอกกำลังสับสน ถ้าเธอให้เพื่อนช่วยล้างหน้าออกให้และเห็นหน้าสดของเธอ ชีวิตของเธอต้องพังแน่ๆ เธอจึงวิ่งหนีไปเข้าห้องน้ำกระโดดเหยียบไหล่พี่เข้มวิ่งเลยทีเดียว ทางห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิงมีคนเต็มไปหมดนางเอกถูกไล่ต้อนจากเพื่อนที่ตามมา เธอโดนล้อมเข้าจนถึงทางตัน เธอหมดทางหนีซะแล้วและคิดว่าชีวิตของเธอที่โรงเรียนนี้กำลังจะจบสิ้นซะแล้วสิ นางเอกของเราร้องไห้ฟูมฟายในเวลาที่เธอต้องการทางออกมากที่สุดพระเอกของเราก็โผล่เข้ามา พี่หล่อนั่นเอง พี่หล่อถอดเสื้อและมาคลุมบังใบหน้าของเธอและก็พาเธอหนีออกไปท่ามกลางความโกลาหลวุ่นวายทุกคนที่กำลังมาลุมล้อมเธอทำให้ทุกคนถึงกับตกตะลึง ทั้งคู่เดินหนีออกมาเดินผ่านพี่เข้มทำให้พี่เข้มสงสัยว่าเอ๊ะไอ้สองคนนี้มันยังไงกันแน่นะ เอาละครับตอนที่2ก็มีเพียงเท่านี้นะครับพระเอกที่ยังจำนางเอกไม่ได้นางเอกที่ความลับกำลังจะแตกแต่พระเอกก็ช่วยเอาไว้พี่เข้มที่กำลังสงสัยในความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกเอ๊ะนี่มันยังไงกันแน่นะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามได้ใน True Beauty ตอนต่อไปกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้นอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ